ห้าหญิงโสเภณีในสมัยพุทธกาลที่บรรลุธรรม กับสามเทคนิคเอาชนะความผิดพลาดในอดีตให้ชีวิตสุดปัง คุณเคยได้ยินคนพูดแบบนี้ไหม ฉันเป็นพวกบาปหนา ทำผิดพลาดมาเยอะ ให้ทำความดี ทำไม่ได้หรอก เดี๋ยวจะยิ่งได้บาปเปล่าๆ มีคนที่เชื่อแบบนี้จริงๆนะคุณ เชื่อว่าเกิดมาชาตินี้ทำดีไม่ได้ โดยไม่รู้ตัวเลยว่านี่คือการดูถูกตัวเองซ้ำเข้าไปอีก แล้วตัวคุณเองเป็นแบบนี้หรือเปล่า หรือคนใกล้ตัวคุณเป็นแบบนี้ไหม ช่วงนี้หลายคนคงเห็นหน้าฟีดโซเชียลมีเดียกันเยอะแล้ว กับเรื่องราวของคังคุไบ โสเภณีผู้ทรงอิทธิพล กับเรื่องราวของการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีและเสรีภาพ จนคนกราบไหว้ในอินเดียที่กำลังขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งใน Netflix แต่คุณรู้ไหมคะ อาชีพโสเภณีหรือ sex worker ที่ว่ากันว่าเป็นอาชีพเก่าแก่นั้น เพราะว่ามีมาหลายพันปี ในยุคพระพุทธเจ้าเองก็มีสตรีผู้ทรงอิทธิพลที่สร้างบุญกับพระพุทธเจ้า มีหลักฐานปรากฏในพระไตรปิฎกมีสี่ท่านที่บรรลุอรหันต์ และอีกหนึ่งท่านที่บรรลุเป็นพระโสดาบันค่ะ ฟังคลิปนี้จบชีวิตคุณจะดีขึ้นแน่นอน ด้วยสามเทคนิคเอาชนะความผิดพลาดในอดีตให้ชีวิตสุดปัง จาก case study ห้าหญิงโสเภณีในสมัยพุทธกาลที่สามารถบรรลุธรรมได้ คนที่หนึ่ง นางอัมพปาลี sex worker ผู้บรรลุอรหันต์ เธอเป็นโสเภณีสาวสวยเบอร์ต้นๆในพุทธกาลค่ะ เธอไม่ดูถูกตัวเอง ไม่ปิดกั้นตัวเองจากความดี ได้ทิ้งอดีตที่ผิดพลาด ด้วยความศรัทธาที่มีต่อพระพุทธเจ้า และนางเป็นโสเภณีคนแรก ที่ถวายที่ดินสวนมะม่วงเพื่อสร้างวัด ทำให้เกิดวัดที่ใช้เผยแผ่ และตั้งมั่นพระพุทธศาสนา พูดได้ว่าการที่พระพุทธศาสนาจากอินเดีย แผ่กว้างไกลทั่วทุกทวีปในสมัยนั้น และเผยแผ่มาถึงประเทศไทย ก็ถือเป็นผลจากการไม่ดูถูกตัวเอง ไม่หันหลังให้กับความดีของโสเภณีอัมพปาลี ที่ได้ถวายที่ดินเพื่อสร้างวัดค่ะ และบทสรุปชีวิตของเธอน่าสนใจนะคะ เพราะท้ายที่สุดเธอได้ออกบวช เอาชีวิตเป็นเดิมพันในการฝึกนั่งสมาธิ จนเข้าถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าภายในตัว บรรลุเป็นพระอรหันต์ หมดทุกข์เข้าพระนิพพาน เป็นการประสบความสำเร็จขีดสุดของการเกิดมาเป็นมนุษย์เลยค่ะ คนที่สอง นางวิมาลา อดีตหญิงโสเภณีที่ฟังธรรมจากพระมหาโมคคัลลานะ จนเกิดความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย และบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ในที่สุด แม้จุดเริ่มต้น เธอเป็นโสเภณีทำบาปหนัก คือเธอเห็นพระโมคคัลลานะบิณฑบาตอยู่ในเมืองเวสาลี พอเห็นแล้วปิ๊งเลยค่ะ เกิดความรัก ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ นางเดินติดตามพระโมคคัลลานะไปถึงที่อยู่เลยค่ะ เมื่อเห็นพระโมคคัลลานะอยู่รูปเดียว จึงได้โอกาสเข้าไปพูดจาและแสดงท่าทางอาการยั่วยวน ตรงนี้แหละยิ่งบาปหนักเข้าไปใหญ่ แต่พระเถระไม่หวั่นไหวและรู้ทัน จึงกล่าวเตือนให้เธอได้สติ รู้สึกละอายต่อบาป จึงเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา เลิกอาชีพโสเภณีเลยค่ะ พอนางอายุมาก ได้ขอออกบวช ไม่นานก็ตั้งใจฝึกนั่งสมาธิ จนบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้ค่ะ คนที่สาม นางอัตตกาสีโสเภณีค่ะ ชื่อของนางมีความหมายที่บ่งบอกว่าเรตติ้งในวงการโสเภณีของนางดีระดับท็อปของเมือง เพราะชื่ออัตตกาสีแปลว่า เงินภาษีครึ่งหนึ่งของแคว้นกาสี ซึ่งเป็นเงินค่าตัวของนางต่อการรับงานหนึ่งครั้ง ปัจจุบันในประเทศเราเอง ยังไม่มีดาราคนไหน ค่าตัวต่อการรับงานหนึ่งครั้ง เท่ากับภาษีครึ่งหนึ่งของประเทศเลยนะคะ นางเป็นลูกสาวเศรษฐี ช่วงวัยรุ่นเธอหนีตามชายคนรักฐานะยากจนไปใช้ชีวิตครองคู่รักกันค่ะ แต่เธอก็โดนความรักทำร้ายจนต้องเลิกรากัน จะกลับบ้านก็ไม่ได้ อายพ่อแม่เพราะว่าหนีออกจากบ้านมา เธอจึงตัดสินใจไปเป็นโสเภณี ชีวิตเธอเจอมรสุมเยอะมาก เธอสู้ชีวิตมาก แต่เพราะความหน้าตาดีจึงมีชื่อเสียงโด่งดัง คิวงานยาวเป็นหางว่าว แต่ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินไม่มีเลยค่ะ เธอเหนื่อยจากงานแม้ได้เงินเยอะ แต่โจรก็จ้องจะปล้นตลอดเวลา ชีวิตเธอไม่มีความสุขเลย เพราะว่าเธอออกจากบ้านไปไหนมาไหนไม่ได้จริงๆ มีคนจะลอบทำร้ายตลอด จึงอยากจะออกบวช และได้บวชแบบทูเตนะ อุปสัมปทา คือการบวชโดยมีคณะทูตที่พระพุทธเจ้าส่งมาช่วยในการบวชให้ เป็นการบวชแบบกรณีพิเศษสุดๆคนแรกเลยนะคะ สุดท้ายก็จบสวย เพราะนางได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ค่ะ คนที่สี่ นางปทุมวดี ชื่อนี้ได้มาเพราะว่าผิวสวยเหมือนดอกบัวค่ะ ความงามระดับพระราชาถูกใจ จนมีพระราชโอรสด้วยกัน บุตรชายของนางได้ออกบวชเป็นพระอรหันต์ก่อน และพระลูกชายก็กลับมาแสดงธรรมให้แม่ นางปทุมวดีได้เลิกอาชีพโสเภณี ออกบวชและบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ด้วยนะคะ คนที่ห้าคนสุดท้ายนี้ หลายท่านอาจจะคุ้นๆ นางสิริมา โสเภณีที่สวยจนพระอยากจะสึก แต่บทสรุปคือ นางทำให้พระได้บรรลุเป็นพระอรหันต์นะคะ นางสิริมาเป็นโสเภณีระดับซูเปอร์ วี ไอ พี ค่าตัวแพงที่สุด รับงานจ็อบละ สองจุดหก ล้านบาท แพงอย่างกับดาราเลยใช่ไหมคะ และเคยรับงาน สิบห้า วัน ค่าตัว สามสิบเก้า ล้านค่ะ แต่นางไม่เคยดูถูกตัวเองว่าตัวเองเป็นหญิงโสเภณี จะทำความดีไม่ได้ และที่พีคมากๆเลย คือนางได้ให้โอกาสตัวเองทำความดีจนนางบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันนะคะ เราขออธิบายตรงนี้เพิ่มนิดนึง พระโสดาบันคือคำเรียกที่ใช้นิยามดีกรีของผู้ที่ปฏิบัติธรรมจนดวงจิตบริสุทธิ์ ยังไม่ถึงขั้นบรรลุอรหันต์หมดกิเลส แต่ก็อยู่ในระดับที่สามารถรักษาศีลห้าได้ตลอดชีวิตอย่างมั่นคง ไม่หวั่นไหวเลยทีเดียวนะคะ กลับมาเข้าเรื่องของนางอีกครั้งหนึ่งนะคะ นางสิริมาเป็นโสเภณีก็จริง แต่นางไม่ดูถูกตัวเอง ไม่ปิดกั้นตัวเองจากการทำความดี สิ่งที่นางทำคือใส่บาตรพระแปดรูปทุกวันเป็นประจำค่ะ โดยถวายของที่ดีที่สุดเท่าที่จะหาได้ แต่ที่น่าเสียดาย นางอายุสั้นค่ะ ป่วยและตายเร็วไปหน่อยตั้งแต่ยังสาว พระพุทธเจ้าให้เก็บร่างของเธอไว้ ให้พระที่เคยเป็นแฟนคลับและปลื้มปริ่มในความงามของนางจนอยากสึกได้มาเห็นศพ พอได้เห็นร่างที่เน่าเปื่อยเท่านั้นแหละ ก็เกิดความเวทนาสลดใจ ตั้งสติได้ และพระรูปนั้นก็นั่งสมาธิจนบรรลุอรหันต์ค่ะ ไม่ใช่แค่พระรูปนั้นนะคะ ยังมีคนทั้งเมืองที่มาดูศพนาง แล้วได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า ก็บรรลุธรรมกันไปพันกว่าคนเลยนะคะ ที่ยกเรื่องของโสเภณีห้าท่านนี้ ไม่ใช่เพราะจะส่งเสริมให้คุณไปเป็นแบบนั้น แต่อยากให้คุณมองตัวเองใหม่ ว่าที่ผ่านมาคุณเคยใช้ชีวิตมาแบบไหน สังคมเคยดูถูกคนหนัก ขนาดโสเภณีห้าท่านนั้นไหม ที่ผ่านมาคุณยังไม่พบความสุขในชีวิต เป็นเพราะคุณดูถูกตัวเอง ปิดกั้นตัวเองจากการทำความดีหรือเปล่า คุณเคยพูดกับตัวเองหรือเปล่าว่าทำบาปมาเยอะ ทำดีไม่ขึ้นหรอก คุณเป็นแบบนี้ไหม ถ้าโสเภณีห้าท่านนั้น ไม่เอาชนะความผิดพลาดในอดีต ปิดกั้นตัวเองจากความดี พูดกับตัวเองว่าฉันเป็นโสเภณี ฉันทำความดีไม่ได้หรอก แล้วชีวิตเขาจะเป็นยังไง มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีในสังคมเกิดขึ้นไหม คังคุไบที่โด่งดังตอนนี้ คนอินเดียคงไม่มีใครรู้จัก ทั่วโลกคงไม่มีใครพูดถึง ถ้าหากเธอดูถูกตัวเอง และไม่ออกมาปกป้องศักดิ์ศรีเสรีภาพ คนเราต่อให้ทำผิดแค่ไหน เมื่อรู้ตัวแล้วยังมีโอกาสกลับตัว ก็สามารถเข้าถึงความสุขได้เสมอ ไม่มีคำว่าช้าหรือสายเกินไป ที่คุณจะเริ่มทำความดี ลองทำจากสิ่งที่ง่ายๆ เช่นเริ่มจากการเป็นผู้ให้ เริ่มจากตักบาตร เหมือนนางสิริมาก่อนก็ได้นะคะ เพื่อลดความขี้เหนียว ความขี้งก ลดความอยากได้จนกลุ้มใจ หรือเริ่มจากรักษาศีล เหมือนที่นางสิริมาทำ คือไม่ฆ่า ไม่ลัก ไม่แย่งของรักใคร ไม่โกหก ไม่ดื่มหรือเสพของมึนเมา หรือจะเริ่มจากนั่งสมาธิอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เหมือนที่นางอัมพปาลีทำก็ได้ ทำจากเรื่องที่ง่าย ทำได้เร็วที่สุดสำหรับคุณก่อน แน่นอน การเริ่มต้นใหม่มันท้าทาย แต่เป้าหมายชีวิตที่มีความสุขหอมหวานมันรอคุณอยู่นะคะ ถ้าคุณอยากเอาชนะอดีตที่ผิดพลาด เปลี่ยนชีวิตให้มีความสุข ให้ชีวิตดีถึงขีดสุด ไม่ต้องลังเลหรือรออะไรแล้ว สรุปสามเทคนิค เอาชนะความผิดพลาดในอดีต ให้ชีวิตสุดปัง แม้โสเภณียังไปนิพพานได้ ถ้าทำตามสิ่งนี้ ข้อหนึ่ง อดีตที่ผิดพลาด ลืมมันไปให้หมด ยอมรับกับอดีตที่ผิดพลาดค่ะ ไม่เอามารบกวนใจ แล้วลืมไปให้หมด ถ้าคุณอยากเอาชนะความผิดพลาดในอดีตได้ อย่างแรกคุณต้อง move on ออกจากความรู้สึกผิดพลาด ลืมมันไปให้ได้ก่อนนะคะ ข้อที่สอง บาปทุกชนิดอย่าไปคิดทำเพิ่ม ตัวอย่างโสเภณีทั้งห้าท่าน เมื่อรู้ว่าอะไรเป็นบาปก็เหยียบเบรกเลยค่ะ ไม่คิดทำเรื่องไม่ดีเพิ่ม นางวิมลาที่เดินตามพระ ยั่วยวนพระ พอนางรู้ว่าสิ่งที่ทำมันไม่ดีนางก็หยุดเลยนะคะ ข้อที่สาม สุดท้ายเลยนะคะ สั่งสมบุญให้เข้มข้น ทั้งทานศีลนั่งสมาธิ ข้อสังเกตจากภิกษุณีทั้งห้าท่านคือ ยอมรับอดีตของตัวเอง และทบทวนชีวิตที่ผ่านมา ว่าควรแก้ไข และได้ฝึกนั่งสมาธิอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน สุดท้ายก็ได้เข้าถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าภายในตัว ยอมรับกับอดีตที่ผิดพลาด ไม่เอามารบกวนใจ ลืมไปให้หมด บาปทุกชนิดไม่คิดทำเพิ่ม สั่งสมบุญให้เข้มข้น ทั้งทาน ศีล นั่งสมาธิ เอาชีวิตเป็นเดิมพัน แม้โสเภณียังไปนิพพานได้เลยค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้ ถ้าคุณรู้สึกอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้ดี อยากเอาชนะความผิดพลาดในอดีตให้ชีวิตสุดปัง พิมพ์คอมเมนต์ให้กำลังใจตัวเอง ด้วยคำว่า สุดปัง แล้วเราจะแนะนำวิธีเริ่มต้นชีวิตใหม่สุดปังให้กับคุณเป็นพิเศษ ที่ใต้โพสต์พิมพ์สุดปังมานะคะ หรือหากคุณอยากจะบอกเล่าอะไรเพื่อส่งต่อสิ่งดีๆ เป็นกำลังใจให้กันและกันก็ได้นะคะ ถ้าคุณฟังคลิปนี้และรู้สึกดี กดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อความสุขให้คนที่คุณรัก และเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ กด Subscribe กดติดตาม และเปิดเสียงกระดิ่งไว้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้คุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างมีความสุขที่สุดเลยนะคะ พบกันใหม่ใน episode ถัดไป กลั่นใจให้เป็นสุขพอดแคสต์ เติมสุขให้ใจทุกวัน เติมวันละนิด จิตแจ่มใส สวัสดีค่ะ